สบายดีสวัสดีพี่น้องปัดสุขุสุคน ห่างหายไปนาน <laughs> มามามา ต้มต้มบักหอยเดื่อกับหอยหอมพี่น้องเนี่ย <laughs> แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด มาเข้าเรื่องกินเลย โอ้ยเสียงพัดลมดังบ่พี่น้องวือวือวือมันฮ้อน มักหอยก็มีแต่หน่วยนิดหน่อยพี่น้องเอ้ยไปตลาดยามมื้อแลงบ่ทันเขา บ่ทันเขาเจ้า มีแต่หน่วยนิดหน่อยลูกมัน เอ้าคือจิ้มบ่ออก บ่เคยกินจักเทื่อได้อั่นบักหอยหอมเนี่ย อืม แซ่บอยู่แต่ว่า ขี้ดินมันแยะขี้ดิน <laughs> อืม อืม ลืมแนะนำผัก ผักก็มีผักข้าวตองกับบัก บักแตงพี่น้อง บักแตงป่อมๆบักแตงสร้างบักแตงหยัง อืม หอยเดื่อ มีแต่หน่วยน้อยๆเหลืออยู่ส่ำนี้แล้วไปซื้อมา <coughs> เขาเจ้าซื้อไปเบิดไปบ่ทัน คันไปยามมื้อเช้าน่ะ อันคือสิทันอยู่พี่น้องเอ้ย อืม อืม กินเบิดทั้งขี้มันหอย จิ้มซีฟู้ดคุยเอา อืม เฮ็ดมั่วๆเลยแซ่บเสย <laughs> เสียงพัดลมแฮงไปจ้ะพี่น้อง มันสิเข้าอั่น กล้อง ปิดพัดลมก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวมันเสียงดังเหอะ อืม อืม เห็นเขาเจ้าเฮ็ดคลิปหน่วยใหญ่กว่านี้เด้อ อันนี้มีแต่หน่วยน้อย บ่เคยกินจักเทื่อหอยหอม เนี่ยครั้งแรกฮักสิกินลองเบิ่งพี่น้อง เอามันคือจีบยากแท้ล่ะ อืม อืม แจ่วนี้มันน่าสิมี น้ำปลาแดกเนาะ มันน่าสิเป็นแจ่วซีฟู้ดใส่น้ำปลาแดก น่าสิเข้ากันกว่านี้ มันเข้าแรงเนาะ บักหอยเรือนี่ก็ลูกมัน มันบ่ทันได้ใหญ่ อืม ขมอำลำ ที่แรกว่าสิก้อยแต่มันบ่หลายพี่น้อง มันบ่หลายก็เลยบ่ได้ก้อย คันไปเห็นเทื่อหน้าสิเอามาก้อยอยู่ เขาเขาเย็นโอ้ <laughs> เริ่มมาเขาเริ่มบริหนึ่งพี่น้องเอ้ย คันแม่นมันเนี่ย ต้องเอามาแช่ไว้จะคืนหนึ่ง ให้มันคายขี้ดินใช่ไหม แต่นี่มาต้มเลย มันก็เลยแยะๆขี้ดินเนี่ย ก็แซ่บอยู่เด้อพี่น้อง หน่วยจะมีก้อยพอดีเลย บ่ต้องหั่น ก้อยเป็นหัวเป็นหัวเนาะ หอยเรือกับ ซีฟู้ดบ่อยากเข้ากันปานใด คันเป็นซีฟู้ดน้ำปลาแดกน่ะคืออยู่ ขี่บักหอยเดื่อ กับอัน น้ำจิ้มซีฟู้ด บ่อยากเข้ากัน บ่อยากได้เรื่อง คัน เอาไปใส่เครื่องลาบเครื่องก้อยนะโอ้คัก ขี่มัน ยุง ข้าวเหนียวนิดเดียวพี่น้อง ขาดหนึ่ง คันหนึ่งมันก็สิกินบ่เบิดมันสิเป็น ข้าวเย็นอีกก็เลยเอาข้าวเย็นมากินเบิดซะ เอาแต่หัวมันเดี๋ยว ขี้มันบ่อยากเข้ากัน ปิดพัดลมผัดอยากฮ้อน เปิดผัดเสียงดัง เอาไปเอามาสับบักหอยจูบพี่น้องเอ้ย <laughs> สับกับบักหอยจูบ ยำตัวหน่อย <coughs> บักหอยบ่ทันใหญ่ จิ้มกันยาก โอ้ย สิไปกินบ่อันนี้ ป่ะออกมาเบิด อืม เทื่อหนาก้อยดีกว่า เหือค่อยเริ่มออกแล้วพี่น้องเอ้ย อืม เดี๋ยวจะกินบ่เบิด กินข้าวหลาย หน่อยพี่น้องเอ้ย กินบ่สะใจมันเลยมันหน่วยน้อย หอยเรือกับขม คันยามมันเดือนสิบเอ็ดสิบสองน่ะแซ่บมันสิมัน อืม เริ่มฮ้อนอ้าวมาแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มสิบ่ไหวแล้วล่ะ มันฮ้อน เหือดย่อเอวระบาดเนี่ยเอ้า อืม โอเคพี่น้อง <laughs> บ่ไหวน้ำฮ้อน เบิ่งเอาหัวสุดท้าย เทื่อหน้าเดี๋ยวสิมาก้อยให้สู่กินคันมันมีเด้คันไปตลาดคันเห็นเขามาขายอีก อืม กินบ่ได้หลายหรอก กินนิดๆหน่อยๆก็อิ่มแล้ว โอเคพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า จังได้กะขอบคุณขอบคุณที่ไลฟ์พี่น้องที่ เสียสละเวลาแวะเข้ามาเบิ่งคลิปของเฮาวิดีโอของเฮา ขอบคุณในไลฟ์พี่น้องจังได้กับพ้อกันคลิปหน้าเนาะไปละบ๊ายบายสบายดี